เมื่อแม่หมูอยากมีลูกสาวกับเขาบ้าง นายณภัทรเลยจัดให้แบบนี้ อีกหนึ่งพระเอกหนุ่มที่ฮอตและมาแรงสุดๆในนาทีนี้สำหรับนายณภัทรลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่หมูพิมพกา เรียกได้ว่าเป็นช่วงขาขึ้นของเขาจริงๆ ทั้งงานละคร ภาพยนตร์ พรีเซนเตอร์ งานรุมตลอด ทำให้ทุกวันนี้เจ้าตัวก็ยังเป็นหนุ่มโสด ซึ่งแม่หมูเองก็ไฟเขียวมาโดยตลอด แต่ช่วงนี้เพราะโควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนัก งานทุกอย่างต้องพักยาวๆ และอยู่บ้านเบื่อๆหนุ่มนาย เลยชวนแม่หมูไปนั่งกินลมชมวิวเล่นๆ ด้วยความน่ารัก จึงเกิดโมเมนต์สุดอบอุ่น โดยแม่หมูระบุว่าอารมณ์แม่ที่อยากจะมีลูกสาวกับเขาบ้าง แฮชแท็ก เมื่อลูกชายชวนขับรถเล่น แม่จึงขอแลกด้วยภาพนี้ ทำเอาเพื่อนๆดาราแห่คอมเมนต์กันทั้งวงการ เพราะลูกชายแม่หมูนัมเบอร์แสนดีที่หนึ่ง